สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Rado Captain Cook High-Tech Ceramic กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Rado เลยนะครับ เป็นตัวนาฬิกาเดรสที่แบบดูแบบยังไงก็เดรสอะแต่เดรสเป็นเดรสที่สามารถเดินเข้าป่าได้ แล้วก็ใส่ลงน้ำได้แบบไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ แน่นอนครับอยู่ในคอลเลกชัน Captain Cook นะครับ ตัวนี้จะเป็น Captain Cook Skeleton นะครับที่เป็น หน้าเปลือยแล้วก็เป็น full High-Tech Ceramic ทั้งเรือนนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้มีเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปทีละนิดละกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปรู้จักกับรุ่นแล้วก็พิกัดตัวเรือนกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้ชื่อว่า Captain Cook High-Tech Ceramic นะครับ ตัวนี้จะเป็น Black Silver นะครับหรือว่าดำเงินนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าหน้าตามันก็ต้องดำแน่นอน แล้วก็ขอบจะเป็นสีเงินทั้งหมดนะครับ ตัวนี้รหัสของเขาคือ r32127152 นะครับ ก็สวยงามสุดๆนะครับ แล้วก็พิกัดตัวเรือนของเขาเนี่ย ก็อยู่ไซส์ 43 นะครับ lug to lug อยู่ 54 นะครับ ความหนาของตัวเรือนตัวนี้อยู่ที่ 14 น้ำหนักมาแบบเบาหวิวเลยนะครับ 157 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นนาฬิกาพิกัด diver 300 เมตรนะครับ ย้ำนะครับ 300 เมตรเชียวนะครับ บอกเลยว่าไม่เคยมีที่ไหนเลยที่เป็น full High-Tech Ceramic ทั้งเรือนแบบนี้แล้วสามารถดำน้ำได้ 300 เมตรนะครับ นับว่าเป็นเรือนแรกเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นเรือนแรกอีกนะครับที่ทำหน้าตาเป็น skeleton มานะครับ เป็นนาฬิกาดำน้ำแบบเปิดหน้าที่ คือแบบไม่มีใครเหมือนเลยนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับคู่แข่งในพิกัดเดียวกันที่เขาทำมาแข่งกันนะครับ ถ้าพูดถึงตัวนี้เราก็จะนึกถึงพวก Longines Hydro Black Ceramic นะครับ ราคาป้ายของเรือนนั้นอยู่ประมาณ130,000ต้นๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Omega Seamaster Black Ceramic ที่ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ 280,000นะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขามาเพียง 119,200 เท่านั้นเอง คือจับว่าชนกันได้เลยนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าเยอะมากนะครับ ก็ใครที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตากับในแบรนด์ Rado อาจจะเป็นพวก Daystar ต่างๆเนี่ย คือ range ของ ระดับราคาของทาง Rado เนี่ยบางทีมันก็เยอะพอสมควร หลักหมื่นต้นๆ แล้วยังอาจจะพอหาได้ในระบบใช้ถ่านนะครับ แต่พอมันเป็นตัวนี้เนี่ยมันโดดเป็นแสน บางทีเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันทำไมมันแพงขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยสเปค แล้วก็คุณค่าที่เราจะได้รับกับนาฬิกาเรือนนี้ ผมบอกเลยว่าเทียบเท่ากับ 2 ตัวที่ผมเอามาให้ดูเลยเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือแบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ เราไปดูในส่วนของหน้าปัดกันนะครับ ตัวนี้เด่นมากนะครับ แว็บแรกที่เห็นก็คือแบบ เหมือนแบบเราหลงมันเลยนะครับ คือหน้าปัดของเขาเนี่ยคือมันเห็นกลไกแบบคล้ายๆว่ามันเป็นแบบ เปิดหน้าที่มันไม่เปิดแบบเห็นชัดทั้งหมดอ่ะ มันเปิดออกแบบขุ่นๆอ่ะ มันรู้สึกแบบ ขีดต่างๆเนี่ยมันก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับ คือการเปิดหน้าของเขาเนี่ยคล้ายๆว่าเราต้องมองเข้าไปดีๆหน่อย เราถึงจะเห็นรายละเอียดด้านในอย่างชัดเจน ซึ่งตรงนี้เป็นจุดดีนะครับของนาฬิกา diver ที่ต้องมีเลยก็คือว่าเวลาเราลงน้ำจริงๆเนี่ยหรือว่าใช้ในใต้น้ำลึกๆเนี่ย จำเป็นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักชั่วโมงต่างๆเนี่ยมันต้องส่องแสงแล้วก็เราต้องเห็นชัดมากๆ อันนี้เขาก็ไม่ทิ้งกลิ่นอายของนาฬิกาดำน้ำมานะครับ เขาไม่ลืมนะครับ แล้วก็ตัวขอบต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นแบบเซรามิกทั้งหมดนะครับ ตัวกระจกก็เป็น sapphire แบบ เอกลักษณ์ของทาง Captain Cook นะครับ ก็จะออกเป็นแบบโค้งนูนๆนิดนึงนะครับ ก็แจ่มมากนะครับเรือนนี้ ตัวนี้นะครับสิ่งที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวขอบ bezel ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับการที่มันเลื่อนคลิก ผมบอกเลยว่ามันเนียนมากแล้วก็ชัดเจนมากๆ แล้วก็ขอบตัวเรือนต่างๆเนี่ยในส่วนของ bezel เนี่ยเราก็เห็นขอบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะออกหยาบๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ทุกอย่างชัดเจนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านค่าเวลานะครับในที่มืดนะครับ ในใต้น้ำต่างๆ โดยเฉพาะเข็มวินาทีที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Captain Cook อยู่แล้วนะครับ คือชัดเจนมากๆนะครับตัวนี้ สิ่งที่ผมชอบของเรือนนี้อีกอย่างนึงก็คือในส่วนของ feeling หรือว่าเป็นส่วนของตัวหน้าตาบวกรูปลักษณ์หน้าตาของเขาเนี่ยมันออกเป็นแนวแบบโทนมืดอะ ถ้าใครที่ชอบนาฬิกาในแนวแบบออกมืดๆหน่อยนะครับผมว่าเรือนนี้เพื่อนๆต้องชอบแน่ๆบวกกับน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็ดูเผินๆเนี่ยคือเป็นนาฬิกาที่สามารถใส่กับชุดสูทได้สบายๆคือมันมีความแบบสปอร์ตมีความหรูหราในตัวแบบ เยอะมากๆนะครับสำหรับเรือนนี้ อันนี้บอกเลยว่าเต็มพิกัดจริงๆกับราคาเพียงแค่เท่านี้นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของตัวเรือนกันบ้างนะครับ ตัวเรือนก็ทำออกมาเป็น high-tech ceramic ทั้งหมดนะครับ เราจะเห็นได้การทำของเขาเนี่ย ถ้าใครที่เคยเล่น high-tech ceramic ของทาง Rado เนี่ยก็จะดูอยู่แล้วนะครับว่าพวกเนี้ยเวลาใครที่มีความแบบแพ้เหงื่อแพ้อะไรพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวัสดุจากธรรมชาติจริงๆนะครับ แล้วก็การทำสีอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาแบบไม่ได้ลงสีเพิ่มเติมอ่ะเป็นการอบการอะไรกรรมวิธีของเขาที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ กว่าเขาจะได้สีพวกนี้มาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าต้องมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ข้อดีของ high-tech ceramic อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะไม่เป็นรอยง่ายๆ ถึงแม้ว่ามันเป็นรอยได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยคนที่เคยใช้ก็มาบอกกันว่าแบบเอ้ยมันจางลงจริงๆนะ มันไม่มีวัสดุแบบไหนที่เวลาเราใส่ไปแล้วมันสามารถจางลงได้เอง ซึ่ง high-tech ceramic ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะรู้กันอีกก็คือเป็นพวก high-tech ceramic หรือว่าเป็นเซรามิกพวกเนี้ยในส่วนของตัวข้อต่อต่างๆ ที่แบบบางทีแบบชอบมีปัญหาในเรื่องของการหลุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวรุ่นนี้รุ่นใหม่นี้ก็ทำออกมาได้อย่างแบบแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็สบายใจหายห่วงนะครับ อันนี้ผมก็ลองค้นตามคลิป YouTube ต่างๆ ของทางต่างประเทศนะครับ ก็เขาก็เช็คตรงเรื่องสายนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมากนะครับ ส่วนกลไกของตัวนี้ก็เดินเครื่องมาด้วยเครื่อง R734 นะครับ เป็นการสำรองพลังงานสูงสุดที่ 70 ชั่วโมงนะครับ โดยที่มี hairspring เป็น Nivachron ที่อัปเกรดนะครับ บอกเลยว่าชนกับแบรนด์ Swiss high-end ได้สบายๆ อัตราการคลาดเคลื่อน การต้านทานสนามแม่เหล็กนี่คือดีกว่า Nivachron ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดที่เล่ามานี่ก็จะเป็นตัวสรุปแบบ คือแบบรวบรัดแล้วนะว่ามันมีดียังไงบ้างนะครับ ส่วน จะมีดีตรงไหนอีกเนี่ยเพื่อนๆต้องลองดูของจริงหรือว่าลองเอาไปทาบดูนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในคลิปเนี่ยผมบอกเลยมันอาจจะเห็นความสวยงามได้เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งใครที่ได้จับตัวจริงเหมือนผมตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้เป็น masterpiece หรือว่ามันเป็นนาฬิกาแบบ คือแบบ ใครที่แบบข้อแขน7นิ้วอ่ะอันนี้ผมแบบ มีอคติกับข้อแขน7นิ้วมากเลยคืออยากข้อแขน7นิ้วมากเวลาใส่กับนาฬิกาไซส์43เนี่ยมันสวยจริงๆนะครับอย่างของผมเนี่ย 6.3 เนี่ยทาบเรือนนี้แล้วเนี่ยมัน feeling แบบเฮ้ยอยากข้อแขนใหญ่กว่านี้มากๆอ่ะเพราะว่าใส่เรือนนี้มันไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเกิดข้อแขนใครที่แบบเกิน7นิ้วขึ้นไปเนี่ยโอ้โหแบบเรือนนี้แบบเกิดมาเพื่อกันเลยนะครับจริงๆเลยเรือนนี้สวยมากๆนะครับกับราคาที่ไม่แพงเลยอย่างที่บอกไปช่วงต้นเนาะ 119,200 ราคาป้ายนะครับยังไม่ได้รวมส่วนลดอะไรทั้งนั้นเลยใครที่สนใจนะครับผมบอกว่าเรือนนี้ ต้องมีเลยใครที่แบบต้องการหานาฬิกาแบบลุยๆได้นะครับเป็นนาฬิกาเดรสในตัวนาฬิกาสายลุยในตัวนะครับแบบครบเครื่องแล้วก็ดูแบบพรีเมียม เรือนนี้คือตอบโจทย์มากๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือ Captain Cook High-Tech Ceramic จริงๆมันจะมีอีก2สีด้วยนะครับแต่วันนี้ผมหยิบมาเนี่ยก็จะเลือกตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเตะตาที่สุดแล้วนะครับจะมีตัวสีน้ำเงินอีกสีนึงครับราคาเขาจะโดดขึ้นไปกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเนื่องจากกรรมวิธีในการทำสีของเขาเนี่ยจะมีพิเศษกว่านะครับราคาของเขาก็เลยสูงขึ้นนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นขอบ สีทองนะครับแต่เรือนนี้จะเป็นสีเงินซึ่งสวยจัดจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆสำหรับก็ตัว Captain Cook นะครับใครที่สนใจนาฬิกา Captain Cook ไม่ว่าจะเป็น High-Tech Ceramic ตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถทักมาสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็พร้อมบริการหลังการขายเต็มที่เลยนะครับสนใจเรื่องไหนสอบถามกันเข้ามาแล้วก็มีอะไรคุยกันนะครับซื้อกับผมก็สบายใจนะครับก็คือคุยกับคนรีวิวเลยนะครับตรงๆเลยไม่มีคนอื่นนะครับมีปัญหาอะไรก็สามารถติชมได้เต็มที่นะครับยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ